แรกรักหวานนักพูดพร่ำรำพัน หลงลมใจสั่นอิเหนารักจินตรา
บทอาขยานเรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ว่าพรางทางชมคณานก โผนผกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกรสามสุดามา นางนวลจับ นางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตลา จากพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้า จับเต่าร้างร้อง เหมือนร้างห้อง มายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราชเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับ โมงมาเมื่อไกลนาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในไพรกว้าง ชมวิหก นกไม้ไปตามทาง คะนึงนางพรางรีบโยธี